สบายด
สบายดีี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดีกันหมดทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสองเอื้อยเฮาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วกับเอื้อยบอมและน้องยูเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อเนาะ
มื้อนี้เนาะทุกคนเฮาก็มีเรื่องราวดีๆจากเมืองไทยมานำเสนอ reaction ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกแล้วเนาะ
แม่นคือมื้อนี้ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเพิ่นได้ติดท็อป 5 อันดับโลกยอดเยี่ยมทุกคน
โอ้โห ก็คือเพิ่นเนาะได้จัด5อันดับ ยอดเยี่ยมในการเดินสวนสนาม5ชาติ5ประเทศและ5อันดับโลกเนาะทุกคนเนาะ
โห
โอ้โหฟังแล้วรู้สึกแบบ
ยอดเยี่ยมเลยเนาะ
ยอดเยี่ยมเลยทุกคน แล้วเรามาเบิ่งนำกันเนาะว่าประเทศไทยสิติดอันดับที่เท่าใดเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ซึ่งเพิ่นยังได้จัดพิธีเดินสวนสนามให้แก่ทหารรักษาพระองค์อีกด้วยทุกคน
แม่นอู้ฟังแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยเนาะทุกคน
แม่น
ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเด้อ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศการเดินสวนสนามนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าสิเป็นจั่งใดและประเทศไทยสิติดอันดับที่เท่าใดเนาะทุกคนเนาะ
แม่นเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะ
เมื่อเข้าแนวปรับรูปขบวนเรียบร้อยจะทำการซอยเท้า
แบบว่า เบิ่งใจน้องบอมแล้วรู้สึกจั่งใดนี่แหละน้องบอมเนาะรู้สึกคนถามแล้วก็เลยเขายืนไป เรียนกันไปเลยเนาะ
แม่น ไปพร้อมพากันขนาดเนาะ
ในการสวนสนามครั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่องค์ผู้บังคับกองผสมพลโทนราพรแสนทิปฏิบัติหน้าที่รองผู้บังคับกองผสม พลตรีสมพรโตภาพเป็นนายทหารราชองครักษ์ประจำพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
สุดยอดทุกคน
แม่น
กองพันสวนสนามที่ 1 จัดจากกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ โดยมีพันเอกภัทรพลกตัญญูเป็นผู้บังคับกองพัน เครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์เป็นหมวกยอดสีขาว มีผู้สีดำ มีตราราชวัลลภ ที่หน้าหมวก ยอดหมวกและสายรัดคางโซ่ถักทำด้วยโลหะสีทอง เสื้อสักหลาดหรือเสิร์ชสีแดง ปลอกแขนทำด้วยกำมะหยี่ ปักลายช่อชัยพฤกษ์
โอ
เหนือช่อชัยพ้ฤกษ์มีแถบ3แถบ ด้านบนเป็นรูปสามเหลี่ยม ปักอักษรไขว้ด้วยดิ้นทองและดิ้นเงิน เป็นอักษรสพปมจ 5 กางเกงดำมีแถบสักหลาดสีแดงข้างละ2แถบ
อืม
สำหรับกรมสวนสนามที่1และกองพันสวนสนามที่1นั้นแต่งกายด้วยชุดแบบเดียวกันครับ
ตามมาด้วยกองพันสวนสนามที่2มีพันโทวัชระอุทชัย
อืม
ผู้บังคับกองพันที่3กรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นผู้บังคับกองพัน การแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ ใช้หมวกยอดผู้สีดำ และสายรัดคางโซ่ถักทำด้วยโลหะสีทอง เสื้อสักหลาดหรือเสิร์ชสีแดง ที่แนวอกมีดุมโลหะสีทองขนาดใหญ่7ดุม
โอ
ปลอกคอ้ทำด้วยกำมะหยี่สีน้ำเงินดำขอบดิ้นทอง มีลายช่อชัยพฤกษ์ประดับดอกพุตานปักด้วยดิ้นทอง ปลอกแขนทำด้วยกำมะหยี่สีน้ำเงินดำ มีแถบดิ้นทองติดทั้งสองข้าง ภายในแถบดิ้นทองมีลายช่อชัยพฤกษ์ประดับดอกพุตานปักด้วยดิ้นทอง กางเกงสักหลาดหรือเสิร์ชสีดำ ที่แนวตะเข็บกางเกงมีแถบสักหลาดสีแดงข้างละ2แถบ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นกองพันสวนสนามที่ 11 คือกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ มีพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเป็นองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์
โอ
พระองค์จะสวมหม้วกทรงอ่อนสีน้ำเงินดำประดับขนนกสีฟ้าหม่น
อื ม
หน้าหมวกมีตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ 9 ม้าทรงชื่อฟรุตเฮนรี่เป็นม้าสายพันธุ์ดัชวอมบัตอายุ 14 ปีเพศผู้สีดำ และในขณะนี้วงโยธวาทิตเปลี่ยนเป็นเพลง King Cotton
ทหารรักษาพระองค์แต่ละขบวนจะสุดบ่คือกันไปเนาะ
แม่น
ตัวม้าจะบ่พร้อมพากันขนาดนั้นเนาะ
สำหรับหน่วยม้าทรงประจำพระองค์เป็นหน่วยเฉพาะกิจของกองทัพบก ตั้งขึ้นตามพระกระแสรับสั่งของพลเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารฐานันดรศักดิ์ในขณะนั้น เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 การแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ เป็นหมวกยอด โลหะทรงสูงสีเงินมีพู่สีฟ้าหม่น หน้าหมวกมีตราพระราชลัญจกร ประจำรัชกาลที่ 9 เสื้อสักหลาดหรือเสิร์ชสีฟ้าหม่น ปลอกคอทำด้วยสักหลาดสีแดง ขอบภายในมีช่อชัยพฤกษ์ประดับดอกพุตานปักด้วยดิ้นทอง อกเสื้อด้านขวาติดเครื่องหมาย
โอ้ทุกคนเห็นแล้วสวยขนาดเนาะ
อักษรพระปรมาภิไธยภปร
แม่น
ชายเสื้อด้านหลังเป็นสักหลาดสีแดง ภายในปักลายช่อชัยพฤกษ์ประดับดอกพุตานด้วยดิ้นทอง ปลายแขนเสื้อมีปลอกแขนโดยรอบ
แต่ละชุดนี้มีความหมายหลายอันขนาดเนาะ
ทำด้วยสักหลาดสีแดงภายใน มีสี่เหลี่ยมมีช่อชัยพฤกษ์ปักด้วยดิ้นทอง
แม่น
บนสี่เหลี่ยมปลายแขนมีอักษรพระปรมาภิไธยภปร ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ กางเกงแถบแบบขี่ม้าทำด้วยสักหลาดสีฟ้าหม่น มีเส้นสักหลาดสีเหลืองเป็นแนวตะเข็บกางเกงข้างละหนึ่งแถบ รองเท้าสูงหนังสีดำติดเดือยโลหะ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นกองพันที่ 11 กองพันทหารม้ารักษาพระองค์
เปิด5อันดับยอดเยี่ยมในการเดินสวนสนามของ 5 ชาติ 5 ประเทศ และ 5 อันดับโลก ไทยติด1ใน 5 ด้วยนะครับ
โอ้โหแบบยอดเยี่ยมเลยนะทุกคน
เนาะ
อันดับที่
งามเนาะ
5 กองทัพเกาหลีเหนือถือเป็นอีกหนึ่ง
แม่น อือ
โอ
ประเทศที่
หือ
้
ชาวโลกจับตามองทั้งที่โดนคว่ำบาตรจากนานาชาติด้านอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือมีประชากร 25 ล้านคนส่วนเกาหลีใต้ 23 ล้านคนนะครับเกาหลีเหนือเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่ถือว่ายากจนที่สุดในโลกแต่ทำไมด้านกองทัพถึงใหญ่ติดอันดับท็อป 4 ของโลกในด้านกองทัพเกาหลีเหนือมีกองกำลังทหารทั้งชายและหญิงมากถึง 1,300,000 นายยังมีขีปนาวุธอีกนับไม่ถ้วนและเขี้ยวเล็บที่น่ากลัวที่สุดของเกาหลีเหนือมีหัวรบนิวเคลียร์มากถึง 60 หัวรบนอกจากจะมีกองกำลังทหารมากที่สุดแล้วสื่อเกาหลีเหนือยังได้โพสต์อวดแสนยานุภาพด้านกองทัพและการเดินสวนสนามที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดสมกับติดท็อปเบอร์ 4 ของโลกและล่าสุดเกาหลีเหนือยังส่งทหารไปร่วมรบช่วยรัสเซียแบบลับๆถึง 30,000 นายงานนี้บอกได้เลยว่าสะเทือนไปทั้งโลกกับสงครามนิวเคลียร์ใกล้เข้ามาทุกขณะดูพี่คิมจบแล้วไปดูพี่ใหญ่กันบ้าง อันดับที่ 4 กองทัพรัสเซียถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีประชากรมากถึง
อันดับที่ 4
143 ล้านคน และมีกองทัพที่ใหญ่ที่สุด และทรงพลังที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก และล่าสุดต้นปีที่ผ่านมารัสเซียจัดทัพสวนสนามอย่างยิ่งใหญ่ครบรอบกองทัพรัสเซีย และยังนำอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาโชว์ทัพอีกเพียบ สมราคากับติดท็อปอันดับเบอร์ 2 ของโลก และล่าสุดครบรอบ 1,000 วัน กับการสู้รบสงครามในยูเครนกองทัพรัสเซียเปิดการโจมตีอาวุธชิ้นใหม่ที่ชาวโลกไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียง 1 กิโลเมตรต่อ 2 วินาที ไม่มีอาวุธชิ้นใดในโลกนี้สามารถยิงสกัดได้ และยังครอบครองอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกอีกด้วย อันดับที่ 3 กองทัพอินเดีย อินเดียมีประชากรมากที่สุดในโลก 1,400 ล้านกว่าคน อันดับกองทัพอยู่ที่อันดับ 4 ของโลกนะครับ อินเดียมีทหารมากถึง1 ล้าน 3 แสนนาย อินเดียเป็นประเทศที่เป็นกลาง ไม่เข้าข้างฝ่ายใด ทั่วโลกจับตามองกับการเดินสวนสนามครั้งยิ่งใหญ่ แต่งานนี้ดันไปโฟกัสผิดจุด ไม่ได้มองในรูปแบบการเดินขบวน ไม่ได้มองแสนยานุภาพด้านกองทัพอาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำออกมาโชว์อีกมากมาย แต่งานนี้ไปโฟกัสในรูปแบบของการโชว์กายกรรมผาดโผนที่ทำเอาชาวโลกถึงกับยกนิ้วให้เป็นอันดับหนึ่งของการโชว์ความสามารถที่ดีที่สุด และแปลกแหวกแนวที่สุดในโลก แต่นี่ยังไม่ใช่ที่สุด เพราะที่สุดของที่สุดคือ อันดับที่ 2 กองทัพไทยมาในรูปแบบเชือดนิ่มๆหนึ่งเดียวในอาเซียน
ประเทศไทยติด
เฉือนชนะคะแนนอินโดนีเซียไปแบบฉิวเฉียดแซงโค้งสุดท้ายเข้าชิงอันดับโลก มาในรูปแบบการเดินขบวนที่สง่างามที่สุด และสวยงามที่สุดกับการสวนสนามทหารรักษาพระองค์ ทั่วโลกให้การยอมรับ Thailand of the King หนึ่งเดียวในอาเซียนที่จัดทัพขบวนสวนสนามที่น่าเกรงขามที่สุดจนชาวโลกยกนิ้วให้เป็นอันดับที่ 2 ของโลกในการเดินสวนสนามที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก
ไปพร้อมเพรียงกันเลยเนาะ
อันดับที่ 1 กองทัพจีน
โอ้
จีนถือเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคนี้เลยก็ว่าได้
อันดับที่ 1
ด้วยจำนวนประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลกรองจากอินเดียนะครับ จีนยังคงครองแชมป์อันดับที่ 1 ของโลกในการเดินสวนสนามในวันชาติของจีน ไม่ว่าจะผ่านมากี่รุ่นกี่ยุคกี่สมัย การสวนสนามของจีนมีทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ขีปนาวุธพิสัยใกล้พิสัยไกลที่จีนนำออกมาแสดงแสนยานุภาพในวันชาติ และยังมีอาวุธชนิดอื่นอีกมากมาย และที่สำคัญ จีนยังมีหัวรบนิวเคลียร์มากกว่า 1,000 ลูก นอกจากนี้ยังมีกองกำลังทหารที่แข็งแกร่งห้าวหาญทั้งหญิงและชายที่มาร่วมในการเดินสวนสนามในวันชาติของจีน ทุกปีจีนยังคงครองแชมป์อันดับต้นๆของโลก หลายประเทศยกให้เป็นเบอร์หนึ่งกับการเดินสวนสนามที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก
เป็นจั่งใดกันแด่ทุกคน หลังจากที่ได้เบิ่งจบไปแล้วเนาะ คือบอกเลยว่า ป้า ยอดเยี่ยมเลยน้องบอมเอ้ย แม่น
ก็
คือเพิ่นหั้นน่ะเดินไปพร้อมกัน เป็นระบบระเบียบแฮง เป็นภาพที่งดงามแฮงเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น เห็นแล้วกะรู้สึกแบบ โอ้โห คักขนาดเนาะน้องยูเนาะ
แม่น บ่แปลกใจเลยที่ประเทศไทยเพิ่นติดอันดับที่ 2 ของโลก ในการเดินสวนสนามของทหารรักษาพระองค์เนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ภาคภูมิใจแทนพี่น้องชาวไทยหลายๆ เลยทุกคน
แม่น ที่เพิ่นมีการเดินสวนสนามรักษาพระองค์แบบนี้เนาะทุกคน
แม่น โอเคเด้อทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อ ถ้าว่าเฮาเว้าหยังผิดพลาดไป เฮาก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อเนาะ ถ้าว่าไผมีข้อมูลหยังเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องบอมน้องยูได้อีกเด้อ
แม่น ขนาดเบิ่งอยู่แบบนี้เฮาก็ยังรู้สึกว่างามอีหลีเนาะน้องยูเนาะ ถ้าว่าเฮาเห็นตัวจริงแฮ่งสิงามกว่านี้เนาะน้องยูเนาะ
แม่น โอเคเด้อทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิลาไปก่อนเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายดี บ๊ายบาย